ก่งกว่าพวกมึงเยอะ แล้ววิธีทางการตลาดนะกูทำได้หัศจรรย์กว่ามึงเยอะพิธีกรรมพิธีเกิมกูทำได้ยิ่งกว่ามึงยอมจ่ายทุกคน ยอมจ่ายทุกราย กูบอกเลยมหัศจรรย์ กูทำมาหมดแล้ว ไอ้ผู้วิเศษที่พวกมึงทำกันเนี่ย กูทำมาหมด มึงไม่สู้กูหรอกกูนี่ หัวกูนี่สุดยอด ไม่งั้นกูไม่หัวล้านอย่างนี้หรอก คิดเยอะ เครียดกูจะเปลี่ยนวิธีการแก้กรรมยังไงดีให้คนมันว้าวตลอดเวลา กูจะเอาอะไรมาพูดว่าคนทำพิธีนี้แล้วดียังไงดียังไงดียังไง แหม เชื่อหัวกูเถอะ เรื่องหมอดูนี่ต้องกูเพราะกูเป็นมาก่อน กูปัญญาอ่อนมาก่อน แล้วเวลากูปัญญาอ่อนกูปัญญาอ่อนกว่าพวกมึงเยอะ โหกระจอกพิธีที่มันทำกันพวกเนี้ยกระจอก กูทำยิ่งกว่านี้เยอะ ถ้ามึงลองเชื่อใครแล้วเขาพูดอะไรมึงก็ฟัง เหมือนสมัยกูอกหักอะและอยู่กูยังไม่เก่งเรื่องหมอดูอะ กูไปวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์เสาชิงช้า หน้าพระวิหาร พระวิหารพระศรีสักยมุนีพระพุทธเจ้า วิหารใหญ่ที่อยู่ฝั่งด้านหน้าเสาชิงช้าลานคนเมือง มึงรู้ไหม มันจะมีม้ายืนอยู่เป็นม้าสำริดม้าทองเหลืองตัวเขียวๆเพื่อนกูบอกว่าเวลามึงอกหักมึงอยากเขากลับมาไหมกูอยากมากเลยมึงเอามือลูบไข่ม้า ลูบไข่ม้ามึงเอามือจับกระโปงม้าเลยม้าตุ๊กตาม้าหินอะไอ้ม้าทองเหลืองอะ แล้วมึงอธิษฐานไม่นานกลับ ความที่กูมีความทุกข์อะมึงว่ากูเชื่อไหม ความทุกข์ของกูอะมึง และกูเชื่อเพื่อนกูอะมันเป็นหมอดูอะมันเป็นก่อนกูอะมึงว่ากูเชื่อไหม เชื่อกูเดินไปนั่งยองๆแล้วจับกระโปงม้า แล้วกูคึงเลยจ้ะอธิษฐาน นี่มีคึงมีคึงอธิษฐานถ้าไม่คึงไม่ได้มันต้องคึงนิดหนึ่งนวดนวดเดี๋ยวไม่มามันต้องนวดให้มาอธิษฐานมามา เมื่อถึงความศรัทธาแล้วให้ทำอะไรก็ทำมึงเพราะมันเชื่อ มันมีความทุกข์แล้ว มันมีสิ่งที่มึงอยากได้เป็นที่ตั้ง แล้วมึงทุกข์เพราะสิ่งนั้นเขาแนะนำอะไรมึงมึงก็ทำ นี่แหละเวลามึงมีความทุกข์เขาบอกอะไรให้มึงจ่ายมึงก็จ่ายเขาบอกอะไรมึงเชื่อมึงก็เชื่อเขาบอกอะไรมึงซื้อมึงก็ซื้อเขาบอกให้มึงทำอะไรมึงก็ทำ ทำหมดแหละไม่เหลือ กูเชื่อหมด จับยันกระโปงม้ากูบอกเลยไอ้กระโปงกระโปงม้า มึงเข้าใจหรือยังว่าทำไมกูถึงบอกว่ามันปัญญาอ่อน ก็เพราะมึงมันปัญญาอ่อน มึงเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อเพราะมึงมีความทุกข์มึงก็เลยคิดว่าไอ้ที่เขาแนะนำทำไปก็ไม่เสียหายทำไปก็สบายใจดีกว่าไม่ทำอะไรเลย แต่สุดท้ายมึงไม่ทำอะไรเลยดีกว่ากูจะบอกให้ บางทีการที่มึงไม่ทำอะไรเลยก็อาจจะเป็นประโยชน์กับมึงมากกว่ามึงไปวิ่งเต้นทำสารพัดแต่สุดท้ายก็กลับมาทุกข์กว่าเดิม มึงนั่งนิ่งๆอยู่บ้านมึงไม่เสียตังค์แต่ไปวิ่งทำพิธีกรรมมากมายเสียตังค์ไม่รู้กี่บาท เข้าใจหรือยัง ดังนั้นมึงอย่าไปพูดว่าทำแล้วสบายใจทั้งๆที่มึงทุกข์หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะเรื่องหมอดูร่างทรงซ้ำเติมมึงยิ่งกว่าเดิม มึงเป็นทุกข์อยู่แล้วหมอดูแก้ทุกข์ให้มึงด้วยการซ้ำเติมมึงให้มึงจ่ายตังค์เพื่อผลประโยชน์ของเขาไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของมึง เขาจ้องแต่จะเอาเงินมึง บางคนก็จ้องจะเอามึง กูจะบอกให้ ไม่งั้นมันจะมีหมอดูเต็มไปหมดเหรอที่มานั่งรายการออกเต็มประเทศไปหมดล่อลวงคนนั้นหลอกลวงคนนี้ และอย่ามาพูดว่าไอ้พวกนั้นไม่ของจริงไอ้พวกนั้นก็ของจริง จริงแบบปัญญาอ่อน แล้วมึงก็อย่ามั่นใจว่าอาจารย์มึงเป็นของจริง ก่อนมันผิดมึงก็บอกว่าของจริงทั้งนั้นพอเวลามันผิดมึงก็บอกว่าของปลอม แล้วมึงรู้ได้ไงมันของจริงตอนเนี้ย มันปิดบังซ่อนเร้นอะไรมึงมึงรู้เหรอ ก็ไม่รู้ ที่จริงแน่ๆคือมึงน่ะปัญญาอ่อนอันนี้ของจริง กูสอนให้เลิกงมงายมึงก็งมงายก็ไม่เลิก ไม่ตื่น ไม่เอ๊ะไม่คิด ไม่เข้าใจ เฮ้ยอย่าลืมกด ของในตะกร้ากูด้วยมีส่วนลดวันเนี้ย ส่วนลดตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ รีบกดซื้อเลยลดไปเยอะนะมึง ถ้าเรารู้จัก เราตายแล้วเขาไปเกิดใหม่ ปีสองพันสิบเอ็ด ให้มีอายุเท่ากันกับเราได้ไหมไม่ได้อะนะ ขอธรรมะสำหรับนักเรียนไว้ปฏิบัติธรรมหน่อยค่ะหนูอยู่ม สี่ ศึกษาจากอะไรเริ่มต้นศึกษาอริยสัจสี่ แล้วตอนหลังอย่ามาพิมพ์ซ้ำแบบนี้นะ ไปสัมภาษณ์งานมามันขึ้นอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ดวง ใช่ไหม ใช่ อยู่ที่มึง ความสามารถมึงไม่ได้เกี่ยวกับดวงถ้ามึงมีความสามารถแล้วความต้องการของบริษัทเขาต้องการพอดีเขาจะรับมึง แต่ถ้ามึงมีความสามารถแต่บริษัทเขาไม่ต้องการเขาก็ต้องไม่รับมึงอยู่แล้ว แต่มึงก็หาต่อไปเดี๋ยวมึงก็เจอบริษัทที่ต้องการความสามารถของมึง มันมีอยู่แค่นี้เลย นั่งสมาธิที่บ้านดีไหมดีหมดแหละจะนั่งที่ไหนก็ได้ หมูทอดแดดเดียวของเราทอดแล้วนะจ๊ะ หมูทอดแดดเดียวของเราทอดแล้ว กดซื้อในตะกร้าได้เลยไปถึงบ้านกินได้เลยเข้าเวฟสองนาทีก็กินได้เลยอร่อยมากแล้วเป็นหมูแดดเดียวที่นุ่มมาก อร่อย ทอดวันต่อวันกดซื้อได้เลยจ้ะ ทอดวันต่อวันจัดส่งวันต่อวัน และของทุกอย่างของเรามีอย. แล้ววันนี้มีส่วนลดเยอะมากแก้วกระโถนที่ระลึกซื้อไปกินกาแฟเป็นแก้วเซรามิกอย่างดีลายกระโถนคนตื่นธรรม มีแบบกล่องพรีเมียมมีแบบกล่องธรรมดากล่องธรรมดาสองร้อยห้าสิบกล่องพรีเมียมสามร้อยห้าสิบ ตอนนี้มีส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่กดในตะกร้าได้เลยจ้าอุดหนุนของกูด้วย เวลาอุดหนุนหมอดูเนี่ยอุดหนุนกันจังแต่เวลาอุดหนุนกูไม่ค่อยอยากจะอุดหนุนหรอก ของแดกของเป็นประโยชน์ไม่คิดจะเอาไปเป็นประโยชน์กันอีของไร้สาระนะขยันซื้อกันจังฝากดวงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่คิดเลย แพงขนาดนั้นไม่ได้หาเลยเลยยังเอาไปฝากกันได้น้ำพริกกูสองกระปุกห้าร้อยกรัมแดกได้เป็นอาทิตย์แดกได้เป็นเดือนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทบอกแพงไอ้สันดาน เรื่องโง่ๆเนี่ยขยันนัก เรื่องฉลาดฉลาดไม่ค่อยขยันกันหรอก เรื่องเกิดประโยชน์กับตัวเองนะไม่คิดจะทำเรื่องเกิดประโยชน์กับหมอดูไม่ได้เกิดประโยชน์หาอะไรกับมึงขยันจ่ายกันนักไอ้สันดาน เดี๋ยวก็อ้วนมึงอ้วนอยู่แล้วจ้าอย่ามาหาข้ออ้าง มึงอ้วนของมึงมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจ้าอย่ามาโทษของกู สันดานมึงพร้อมอ้วนอยู่แล้วจ้าอย่ามาโทษของกูว่าทำให้มึงอ้วน มึงแดกอะไรก็อ้วนจ้าไม่ใช่แดกเฉพาะของกู แค่มึงดมก็อ้วนแล้วอย่ามาโทษน้ำพริกกูเลย มีแก้วขายจนกว่าของจะหมดหรือจำนวนจำกัดก็ของจะหมดก็จำกัดไหมล่ะ ก็ถ้าหมดก็แปลว่าจำกัดไงก็ของกูมีจำนวนจำกัดก็มีอยู่แค่นี้หมดแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะไม่มีทำขายอีกแล้ว แก้วกระโถนหมดแล้วหมดเลยนะ Limited Edition รีบซื้อไปนะมันไม่มีแล้วนะกูไม่ทำขายแล้วนะ เขาบอกว่าดวงไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์นี่ไม่เกี่ยวกับดวงนี่เบียร์ มึงก็โง่ไม่ตื่นเนาะ โง่อยู่นั่นแหละ ก็กูพูดอยู่ได้ไงว่าจ่ายค่าฝากดวงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้หาอะไรเลย น้ำพริกกูหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลมึงบอกแพงก็นี่ไงความโง่มึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอุ้ยหลักร้อยเองอีกบาทเดียวหลักพันไม่แพงถูกมาก น้ำพริกกูร้อยแปดสิบแดกได้ไม่รู้กี่มื้อบอกแพงนี่ไงความโง่มึงที่กูยกตัวอย่างให้ฟัง ยังจะมีหน้ามาแถอีกนะ หมอดูหมอเดาหมอเกาขี้กาก นั่งสมาธิเราเห็นภาพตึกสีดำสีม่วงไม่ต้องไปสนใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ ทุกคนอย่าลืมซื้อของในตะกร้านะจ๊ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมทานนะจ๊ะหมูทอดของเราห้าร้อยกรัมทอดเรียบร้อยแล้วไปถึงบ้านกินได้เลย แล้วก็แก้วกระโถนคนตื่นทำนะจ๊ะมีเซ็ตธรรมดากับเซ็ตของขวัญกดในตะกร้าได้เลย เขาไม่ได้จ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฝากดวงนี่เบียร์ก็แค่ว่าน้ำพริกแพง มึงก็ไปหาน้ำพริกถูกๆแดกสิ มึงไปคุกหินคุกดินหน้าบ้านคุกกับเกลือคุกกับพริกพริกป่นนั่นแหละตำแดกเองจะได้รู้ว่า มันเป็นยังไง ของกูไม่แพงของกูถูก มึงจะซื้อก็ซื้อไม่ต้องมาบอกว่าจะน่าซื้อกว่านี้ กูขายกูเอากำไร กูไม่ได้ขายเอาต้นทุนถ้ากูขายเอาต้นทุนกูมันจะมานั่งแหกปากขายต้องหาอะไรอ่ะ ไม่มีปัญญาแดกก็ไม่ต้องแดก ไปตักดินหน้าบ้านมาตำกับเกลือแล้วก็ใส่พริกป่นโรยลงไปแล้วก็แดกกับข้าวนั่นแหละประหยัดสุดเหมาะกับมึง ทุกคนอย่าลืมกดของในตะกร้านะวันนี้มีส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ลดเยอะนะตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลดเยอะมาก รีบกดซื้อในตะกร้าเลย เร็วๆ เดี๋ยวคูปองหมดกูไม่รู้นะ อย่าพิมพ์ซ้ำ ฝนตกอยู่ ปัจจุบันตอนนี้พระที่มียศสูงที่สุดในประเทศไทยคือครับสมเด็จพระสังฆราชไง อาจารย์สั่งเนื้อสัตว์มาทำน้ำพริกจะบาปไหมครับไม่บาปจ้ะเพราะกูไม่ได้สั่งฆ่า ไปวัดไม่ว่าจะรู้เป็นไรไหมไม่เป็นไร พระจันทร์สีเลือดมีผลกับเราไหมไม่มีอะนะ กินมังกินเจได้บุญไหมครับไม่ได้จ้ะ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์จะได้บุญ ผลไม้อบแห้งอร่อยนะกูบอกเลยหนึบหนึบหนับหนับเหมือนเยลลี่ แล้วก็อร่อยนัวแซ่บมากมีสามรสชาติพริกเกลือกะปิแล้วก็ original อร่อยมากกดดูลองกดไปชิมไปกินดูแล้วมึงจะรู้ว่าของกูอร่อยขนาดไหน ทุกอย่างมีอย. การันตีคุณภาพ ช่องนั้น stream ไลฟ์สดอาจารย์มีคน stream ไลฟ์สดกูอีกแล้วเหรอ กูเตือนหลายรอบแล้วนะว่าเวลากูไลฟ์สด อย่า stream ไลฟ์สดแข่งกับกู ถ้ามึงไม่ฟัง กูจะเอาคนไปลุมมึง report มึงนะ กูจะให้ช่องมึงเป้ให้ได้ มึงจะท้าทายระบบใช่ไหม ถ้าเตือนไม่ฟัง มึงเตรียมตัวได้เลย อย่าคิดว่ากูทำไม่ได้นะ แอดมิน เฮ้ย หมาที่ไหนอะ ใช่ หมาดำ
แม่แม่ไปเรียกกันหมีก็เดินมา
เดินออกไปแล้วนะ ตัวอ้วนปึกเลยนะ ตัวผู้
มาจีบสาว
ดำเมี่ยมเลยมันต้องมีเจ้าของเนี่ย ตัวอ้วนปึกเลย
เดินเข้ามาเที่ยวมั้ง ก็เมื่อกี้หมีไม่มาไม่ได้กิน มาหาถึงบ้าน
แอดมินแคปหน้าจอไอช่องที่ stream ไลฟ์สดตอนนี้นะ เอาชื่อมาแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวให้ทุกคนไปลุม report มัน พูดไม่ฟังเตือนไม่ฟังไอ้สันดาน เอาอย่าลืมซื้อของในตะกร้านะทุกคน วันนี้มีส่วนลดสิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ รีบซื้อเลยรีบซื้อเลย เขาไลฟ์ขายเฉยๆนี่ช่องคนตื่นทำสิบ มันจะไลฟ์อะไรกูไม่ว่าแต่อย่าเอาภาพกูตอนเนี้ยไป กูไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่อย่าเอาภาพกูตอนไลฟ์สดกูไปลงไลฟ์สดช่องมัน จะตัดวิดีโอวิดีโอไปลงกูไม่ได้ว่าหาอะไรเลย แต่อย่ามาเอาวิดีโอกูตอนเนี้ยที่ไลฟ์สดกูไปออกไลฟ์สดช่องมันมันชนกัน ขนาดเมื่อวานกูพูดแล้วนะวันนี้ก็ยังจะทำอีก ทำเป็นหูทวนลม และ เอ ไอ เนี่ยมันชอบปัญญาอ่อน มันจะเป้วช่องกูแต่มันจะรักษาอีช่องปลอมไว้เนี่ยสันดาน เอ ไอ กูจะบอกให้ เฮ้ยมีส่วนลด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เร็วๆ ตอนนี้มีส่วนลด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดเยอะมากกดก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งพูดอะไรเอาส่วนลดก่อนเร็วๆ ตอนนี้มีส่วนลด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในตะกร้า เร็วๆเลยไหนอ่ะกูไม่เห็นมีอ่ะ โหบางคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ทำไมกูกดตะกร้าในนี้ไม่ได้วะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวหมดเลย ทำไมดูไลฟ์สดไม่ได้ กดดูเอานะใครมีคูปองส่วนลดไหนเยอะๆก็ ใช้อันนั้นได้เลย แก้วใกล้หมดแล้วนะทุกคน แก้วเนี่ยใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะ ตอนเนี้ยแบบ box set เนี่ย สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ตอนเนี้ยเหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยเจ็ดใบ หนึ่งร้อยเจ็ดชุดเท่านั้นอันนี้หมดแล้วหมดเลยนะไม่มีแล้วเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดชุดสุดท้าย ลายยืนลายนั่งหมดเกลี้ยงแล้วเหลือแต่ลายยืนหนึ่งร้อยเจ็ดชุดสุดท้าย กล่องเดียวเหลือแค่สี่ร้อยสามสิบแปดกล่องเท่านั้น เหลือแค่สี่ร้อยสามสิบแปดใบเท่านั้นแบบลายยืน หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะไม่มีอีกแล้วแล้วตอนนี้เหมาะสมในการซื้อมากเพราะมันมีส่วนลด มันมีส่วนลดตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนได้รับส่วนลดมากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบซื้อซะมันหมดแล้วหมดเลย ใครเก็บได้เก็บเพราะกูไม่ทำอีกแล้วนะ ไม่มีการทำอีกแล้วหมดแล้วหมดเลย ไม่ทำอีกแล้วหมดแค่นี้ก็คือหมดแค่นี้ไม่ไม่ทำเพิ่ม จุดเริ่มต้นของนรกมันเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นจากมีคนทำอกุศลกรรมบทสิบ ที่โรงเรียนผมคุณครูเขาเลี้ยงกุมาร จริงหรือเพอเจอร์เพอเจอร์จ้ะ ครูมันก็ไม่ตื่นเนาะ ช่องจริงหรือเปล่าช่องจริงจ้า กระเป๋า ไม่ใช่กระเป๋าย่าม ย่ามไม่ทำแล้วจ้าหมดแล้วหมดเลย มีอยู่แค่นั้นแหละ และย่ามวันนี้เหลือเก้าร้อยนะ หนังสือเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเวลากูตอบคำถามเรื่องความเชื่อนี่แหละ ได้รับแล้วน้ำพริกต้มยำแซ่บมากแซ่บจริง น้ำพริกกูแซ่บทุกอัน อร่อยทุกอย่าง แพงแพงก็ไม่ต้องแดกจ้า ไม่มีปัญญาซื้อจนมากนักก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกับชาวบ้านเขาจ้าไอ้สันดาน กูไม่แปลกใจทำไมชีวิตไม่เจริญ ซ้ำเติมกันเพื่อเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึงมึงก็เลิกสารแหน่เรื่องกูสักที ต้องทำสติกเกอร์แล้วไหมครับกูเคยขายไปแล้วสติกเกอร์ขายจนหมดไปแล้ว แล้วกูก็ขี้เกียจทำอีกแล้วตอนเนี้ย ย่ามกดได้แปดร้อยห้าสิบเออถ้าแปดร้อยห้าสิบมึงรีบซื้อเลย ราคามันถูก รีบกดซื้อก่อน ทุกคนอย่าลืมช่วยซื้อของในตะกร้านะจ๊ะวันนี้มีส่วนลดเยอะนะ รีบกดซื้อก่อนเลยมีส่วนลดเยอะเร็วๆ เร็วจ้าเร็วจ้า เร็วจ้าช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ส่วนลดเยอะจุกๆจึ้งๆเลยจ้า ต้องดูในออเดอร์จ้ารบกวนแคปมาดูหน่อยจ้า ขอบคุณมากจ้า อาเร็วทุกคน อย่าลืมกดของในตะกร้า วันนี้มีส่วนลดเยอะเร็วๆ ส่วนลดเยอะมากส่วนลดเยอะมากเร็วๆจ้า ช้าหมดอดนะจ๊ะ มีคูปองก็รีบซื้อ แก้วเหลือแต่ลายยืนแก้วเหลือแต่ลายยืนจ้า